วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮามามาพี่น้องแมวมา
มามามา
อ่ากู้เขากู้เขาแบบทันสมัยใส่ผ้าเขียวบ่แม่นสมัยท่าล้านขี่คุ้ยได้ตะกี้เด้
สมัยใหม่
อ่าสมัยใหม่
ไม่ถึง
อ่าใส่ผ้าเขียวนี่ละผ้าปูล้าน เกี่ยวแล้วก็กู้
โอ้
เอาเกี่ยวแล้วก็ตาก
เดี๋ยวคอยอยากเบิ่งเขามัน
ตากแล้วก็กู้อยู่พ่อนี่ละ
ใจเวลา
เดี๋ยวก็ขึ้นเล่าเออ หน้าคุณนายพานิชน้ำไข่นุ่นพี่ละบ้านสำโรงซิตี้ อ่าโอ้ยเป็นแนวกระโปะ ตักใส่ถังต้องให้ได้สองถังต่อถุง
มันจังสิรู้ค่ะมันจังสิรู้ว่าปีนี้ได้เท่าไหร่ผลผลิต
<laughs> มันจังบ่ายง่ายเออมันจังดีบ่ายง่าย เออจังรู้ว่าปีนี้ได้เท่าไหร่ ปีนี้ได้หลายขึ้นเลยหน่อยเป็นการพ้องใส่ถุงใส่ถังก้อนท่าน
ได้ผลผลิตเท่าไหร่ปีกายมัน
ข้าวเหนียวนี่นี่ข้าวเหนียวบ่แม่นข้าวเจ้า
มันมา
วัน มุเจ้าจะที่เข้าใจว่ามุข่อยสอนกุ้งเนี่ยอันนี้คือตักเขา
เขาลงทุนไปเท่าไหร่ก็สิได้รู้
แม่น
รายจ่ายหลายจ้ะ
วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาก็แบบนี้ล่ะ แต่พอแต่แม่พาเฮ็ดมา อ่า อ่ะ ตักถุงแล้วแล้วก็ตั้งเลี้ยงไว้แล้วก็รอแต่ขึ้น รอแต่ขึ้นรถไปเทใส่เหล้าบัดนี้ นะครับพี่น้องครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆเด้อ การเฮ็ดไร่นามันเรื่องง่ายลำบากอยู่เด้ ชีวิตชาวนาก็ได้ ให้ใส่สอบแล้วก็เอาขึ้นรถพี่น้อง นี่นะครับวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาที่ได้กินข้าวกินน้ำครับ บ่ธรรมดามันเรื่องง่ายๆเด้พี่น้องแมวเอ้ย ปีหนึ่งมีหนเดียวครับหน้าปี อ่าต่อจากหน้าปีแล้วก็ลุยหน้าปังต่อ อ่าข้าวขึ้นเล้า บ่คือสมัยก่อนเด้ครับอ่าสมัยก่อนนี่ใช้ตีเอา ใช้งานกำลังตีเอา อ่าซุมื้อเป็น มีแต่เครื่องจักรทันสมัยแล้วบ่คือสมัยก่อน เอาเขาขึ้นเล้าพี่น้องแมวเขาขึ้นเล้าใส่กันมามา กำลังก็ขึ้นรถอยู่นี่ ใส่เที่ยวเดียวสิหมดบ่น้อยนะ ถอยมาได้อยู่ถอยมาได้อยู่ มีแต่เข่าแล้วเหยียบมารถ เหยียบได้อยู่เหยียบได้อยู่ ครับก็ถึงเวลาเอาขึ้นเล้าครับพี่น้อง เอาขึ้นแบบเทนะครับเอาขึ้นแบบเทเอาใส่ถุงแล้วก็เท ใส่ในเล้า เล้าก็เล้าแบบบรรพบุรุษเฮาเคยสืบทอดมาล่ะพี่น้อง อ่าเป็นสังกะสีนะครับสังกะสีแอมคาง บางคนก็ใส่ไม้เป็นแป้นนะครับแอมคางไว้ อุดห้อยหัวห้อยรั่ว บ่ให้ข้าวเม็ดข้าวไหลลงมาข้างล่าง แล้วก็มีตะข่ายดักไว้พร้อม ครับดักข้างบนกันนกกันหนูเขา นี่ครับเล้าก็ยังเป็นเล้าแบบบรรพบุรุษเราเคยสืบทอดมาได้ก็เฮ็ดไว้แบบนั้นนะครับ แต่ว่าก็มีน้อยเด้พี่น้องมีน้อยครับในยุคนี้สมัยนี้เพิ่นก็ หาเบิ่งได้ยากนะครับบ่ค่อยมีให้เห็นมีก็มีน้อยนะครับเล้า แบบยุคก่อนสมัยก่อนแบบนี้ ยกเสาจากพื้นดินขึ้นมา ประมาณ เมตร บางคนก็ใส่เมตรกว่าแล้วแต่สิเฮ็ดนะครับ เพื่อกัน หลายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับกัน งูเงี้ยวเขี้ยวกระปอมพวกหนูพวกหยังอะไรเขาใน เล้าในนี่ก็ต้องยกสูงไว้ก่อนกันน้ำกันหยังนำเป็น ภูมิปัญญาของผู้เฒ่าของคนในยุคก่อนพ่อแม่เฮาแต่สมัยก่อนยุคก่อนแบบนี้ต้องใส่เล้าใส่ฉางไว้ ครับพี่น้อง
มีแต่ย่างแซ่บ ย่างหมูหมูจ้าร้อนๆ
แล้วไร่แล้วนาแล้วเราก็กินข้าวกินปลากันกินข้าวกินน้ำกันพี่น้องฉลองข้าวขึ้นเล้า หนึ่งปีมีคนเดียวพี่น้องแมวเอ้ยนี่แหละวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินง่ายอยู่ง่ายคือเก่ามื้อนี้
ใส่แก่เขามา
มันเป็นละครสั้น